สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและ
น้องเมย์ค่ะ
น้ำบาย
<laughs> วันนี้วันที่ 15 เมษายนนะคะ เป็นวันหยุดอีกปีเนาะของเทศกาลสงกรานต์นะคะ เมื่อวานเที่ยวกันอ่อนเลย วันนี้แม่สายและน้องเด็กๆหลับยาวเลยใช่ไหม
ตัวอ่อนเลย ใช่
วันนี้แม่สายและเด็กๆจะมาทานองุ่นไร้เมล็ดและก็เงาะนะคะ เพราะว่ายังไม่หิวข้าว
แต่วันที่17ก็จะวันเกิดน้องโมไปแล้ว
วันที่ 17 จะวันเกิดน้องโมบายแล้ว มาค่ะ ทานเลยค่ะ
อันดับแรกเงาะเอ่ยโอ้โหน้องเงาะเหนียวมากเงาะนะคะไม่ใช่ลูกอะไรนี่ <laughs> ดูจนหมดเลยนะ
ยาแต่มันเข้าคาคอ เกิดปุ๊บเข้าไปทำไงอ่ะ อุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ พอดีแม่สายสำลัก น้ำในเมล็ดองุ่นมันมีน้ำฉ่ำมาก ก็คือมันหวานนั่นแหละค่ะ แต่มันบาดคอเนาะ
เหมือนมีเม็ดเลย
เราควรจะกินอันไหนก่อน
ไม่ต้องกิน
เพราะเขาบอกว่า ถ้าทานเปรี้ยวแล้วไปทานหวานจะหวานหรือเปล่า แต่ถ้าทานหวานกว่าแล้วไปทานเปรี้ยวจะเปรี้ยวมาก
จริงเหรอ เปรี้ยวก็อย่างนี้มั้งจะคิวให้หรอ
กลายเป็นอันนี้จืด แสดงว่าอันนี้มันหวานกว่าเงาะ เพราะเมื่อกี้แม่ทานอันนี้ก่อนแล้วมันหวานบาดคอ แม่ก็เลยมาทานเงาะ พอทานเงาะเสร็จ มาทานอันนี้ อันนี้จืดไปเลย งงเหมือนกันค่ะ เป็นไร
หนูกินนี้สองอันมัน
กินอันนี้หวานกว่า
แล้ว
ฮะ ลูกใหญ่ไหม แต่ดูแล้วชอบเงาะกันใช่ไหม ไม่ถ่ายเห็นบางท่านนะคะทำน้ำจิ้มหรือพริกเกลือ ไม่เอามะม่วงมากินด้วย
แม่ อันนี้จริงหนูอยากกินเค้กผลไม้
เดี๋ยวแม่ซื้อผลไม้มาวางข้างเค้กให้ โอ้โห 5 ลูก กินนี่อย่างเดียวลูกแล้วจะอร่อย เมื่อกี้แม่ใส่ไปทีเดียว5ลูก เต็มปากเลย
ให้ลูกเหรอ
3ลูกก็เต็มแล้วมั้งปากหนูอ่ะ
1 2 3มาเติม
เคี้ยวลูกเดี๋ยวเข้าคาคอ แต่ถ้ากินเงาะแล้วมากินเนี้ยไม่อร่อยต้องกินอันนี้ล้วนๆหรือว่าเงาะล้วนๆถึงจะอร่อย
อย่างมาก
แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ คือบ๊อบป้า
อร่อยหรือเปล่าก็เลยไม่ยังพูด
อร่อยไหมคะ เดี๋ยวอยู่ ทำดีๆค่ะครับ
อร่อย
แซ่บป่ะ อร่อยอย่างเดียวไม่แซ่บเหรอเพราะมันไม่ใช่กับข้าวเหรอ
แม่ทำเค้กช็อกโกแลตให้หนูได้ไหมหนูอยากกินเค้กช็อกโกแลตแล้วแม่ก็ไปซื้อผลไม้มาตกแต่งเค้กช็อกโกแลตที่แม่ทำอ่ะ
จะไม่สั่งเค้กวันเกิดเหรอ
แล้วแต่แม่มันเป็นเรื่องอะไร
ให้แม่ทำเค้กช็อกโกแลตเหรอ พูดจาอย่างนี้แสดงว่าแบบทั้งอยากได้เค้กให้ทำให้แล้วก็ สั่งให้เลย
ใช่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  ใช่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 
แม่เริ่มอิ่มแล้วนะ แม่ใส่ทีเดียว5ลูกอะหนูใส่ทีเดียว3ลูกเดียว หามก็พอมันเต็มปาก เคี้ยว กรุบกรุบกรุบ หวานไหม
สี่ลูกมากโอ้โห ไม่เต็มเหลือลูกเดียว
อันนี้มันหวานกว่าเงาะนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าทานคู่กันอะเวลามาทานอย่างเงี้ยมันจะจืด จะต้องทานแบบถ้าเงาะก็เงาะไปเลยอะไรเงี้ย ไม่อร่อยใช่ไหมเวลาทานนี้เสร็จแล้ว ต้องแยก
เป็นเพลงเลยอ่ะ เป็นเพลงเลย
หนังตรง <laughs> ชอบปลาร้าเหรอลูก มันบ่มีแหงที่ไม่ได้กินปลาร้า แม่ให้เขาดูแล้วร้านมันปิด
แม่ร้านค้ายักษ์ปิดยังอ่ะ ร้านค้ายักษ์ ร้านค้าที่
ยังลูก
ยังเหรอ แจ้งหมดเลย
เนาะมันถาดมันจะ ปลิวไปนู่นไงลูกเราเอียงหน่อยนึงเพื่อให้เข้ากล้องไง อิ่มหรือยังครับ เราจบคลิปกันเถอะ แม่กินไม่หมดหรอกกินหมดนี่ไม่ต้องกินข้าวแล้ว อร่อยอ่ะกินแต่อันนั้น หลอกมีเม็ดเดียวแม่ อ๋อ แม่ทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ แต่แม่มีแค่เม็ดเดียว แต่ลูกหยิบใส่จริงๆ ยังไงแม่สายและน้องเพทายน้องโมบายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชม ความน่ารักของเด็กๆและของแม่สายจนจบคลิปจ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่สายด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย I love you mini heart.